ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้เป็นไรเดอร์อายุ 20 ปีเสียชีวิตเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่ห้องพักชั้น 5 ของคอนโดนะครับย่านจรัญสนิทวงศ์ ตามข้อมูลคือเหมือนนั่งกินเหล้ากับเพื่อนๆอยู่เพราะว่าก่อนที่จะพบศพของเขา
ครับ
เขาเนี่ย โดนยิงที่ชั้น 5 ของห้องพักนะฮะแล้วก็มาเจอศพอยู่ที่ชั้น
อืม
1 ของตัวคอนโดจุดนี้ ลักษณะก็คือมันจะมีรอยเลือดเนี่ยเป็นแนวทางยาวลงมาจากชั้น 5 เลยคุณผู้ชมครับ ชื่อว่าในวีมนะครับผู้ตายอายุ 20 ปี มีแผลถูกยิงเข้าที่หัวฝั่งขวานะครับ คุณแม่พอทราบข่าวรีบมาดูศพลูกชายก็ร้องไห้อย่างหนัก มีเพื่อนของผู้ตายอีก 3 คนครับผู้ชาย 2 คนผู้หญิง 1 คนทั้งหมดอยู่ในอาการมึนเมาท่าทางมีพิรุธนะครับแล้วก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่เบื้องต้นว่า ทั้งหมดช่วยกันลากศพของผู้ตายลงมาจากชั้น 5 นาทีที่ดึงศพลงมาเนี่ยไม่คิดว่าเขาตาย
ครับ
อยากจะพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ให้ข้อมูลว่าผู้ตายทำปืนลั่นใส่หัวตัวเอง
อืม
ตำรวจบอกยังไม่เชื่อนะครับแต่ว่าไปเจออาวุธก็คือเป็นอาวุธปืนลูกโม่ขนาด.38 1 กระบอก เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยที่อยู่ที่ตึกนี้เดียวกัน นั่งกินข้าวอยู่ด้านล่างเขาบอกว่าตอนที่นั่งกินข้าวอยู่มีเพื่อนบ้านวิ่งมาตามบอกมีคนบาดเจ็บก็วิ่งไปดูพยายามจะถามไปที่เพื่อนๆของผู้ตายว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ครับ
ทำไมเขาโดนยิงเข้าที่หัวเพื่อนผู้ตายไม่ยอมบอกครับพอคาดคั้นก็บอกว่า เขาเอาปืนมาเล่นครับพี่
อา
ผมเตือนแล้วว่าอย่าเล่นปืนแล้วเขาก็ทำปืนลั่นใส่ตัวเองครับ
แล้วรู้แล้วแล้วผมเลยถามว่ามึงทะเลาะอะไรกันไหมแค่นั้นเองครับ
ก็คือว่าสรุปว่าเพื่อนเขาบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่นปืน
ใช่ใช่ใช่เพื่อนเขามาสารภาพทีหลัง
ประมาณนั้น
ผมได้ยินแค่นี้นะแต่ผมไม่ได้เห็นแก่การนะ
เนี่ยเป็นข้อมูลที่เพื่อนของผู้ตายให้บอกก็ห้ามเขาแล้วเขาเอาปืนมาเล่นแล้วเขาก็ทำปืนลั่นใส่หัวตัวเองแฟนสาวของผู้ตายครับบอกว่าเช้าของเมื่อวานเนี่ยยังคุยกันตามปกติตอนเย็นยังคุยกันอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะมาหาตอนประมาณสัก2
อืม
ทุ่มจะพาไปหาคุณแม่ปรากฏว่า มาอยู่กับเพื่อนกลุ่มนี้แล้วแฟนสาวบอกเลยนะครับตั้งแต่คบกันไม่ได้สนิทกับเพื่อนกลุ่มนี้ของผู้ตายเลยเพราะว่าเพื่อนกลุ่มนี้ เป็นเพื่อนที่นิสัยไม่ดีเธอใช้คำนี้เลยเคยเตือนผู้ตายหลายครั้งแล้วว่าให้เลิกคบ
อา
นะฮะแต่ก็ไม่ยอมเลิกคบ คือเธอยืนยันว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนดีนะไม่มีพิษมีภัยกับใครและไม่เคยมีปัญหากับใครด้วย พอแม่โทรมาตามบอกว่าแฟนหนุ่มถูกยิงก็รีบมาหาเธอเสียใจมากนะครับนัดกันดิบดี2 ทุ่มจะเจอกันแต่สุดท้ายมาเสียชีวิตซะก่อน ฝั่งของเพื่อนผู้ตายก็ให้การว่าอาวุธปืนที่ อ้างว่าผู้ตายทำปืนลั่นนั้นเป็นปืนของผู้ตายเองนะครับก่อนเกิดเหตุผู้ตายเอาปืนออกมาเล่นนะครับเพื่อนๆเนี่ยพอเห็นว่าปืนลั่นใส่หัวก็พยายามพาผู้ตายลงมาจากชั้น 5 จะไปส่งหาหมอที่โรงพยาบาลแต่สุดท้ายไม่ทันตำรวจบอกยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของใครเพราะว่าทุกคนดูมีพิรุธแล้วทุกคนเนี่ยอยู่ในอาการมึนเมา
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวรอให้ส่างเมาก่อนเดี๋ยวสอบปากคำอีกครั้งนะครับ
ครับ ครับ